สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พาพี่น้องมารับชมหน้างานที่บ้านผาแดงครับนี่ มาดูความคืบหน้ากันหน่อยครับวันนี้ฝนตกครับนี่ ฝนตกรินรินครับรถบรรทุกนี่วิ่งไม่ได้นะเพื่อนๆนะนะครับ เป็นหน้าที่ของรถแมคโครครับรับหน้าที่ทอยดินนะครับข้างล่างเคลียร์ก้นบ่อสองคันครับ โกเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ประทะเจ้าดิวิรอนบายดูซาน ดี เอ็กซ์ สองสองศูนย์ เอ ครับ สี่คันประจำการอยู่ตรงนี้พี่น้อง สู้กับฝนไปเลยเอ้า <laughs> นี่พาชมบรรยากาศครับนี่ รถแมคโครทอยดินร่วมแรงแข่งขันครับ ยืนฝั่งทางด้านนี้ตัดก้นนะครับตัดก้นทำแนวครับเป็นเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อยกับเจ้าดูซานครับ เจ้าดีวิลอนพี่น้อง รับหน้าที่สองคันตรงนี้ครับ มุมนี้รู้สึกว่าจะไม่มีหินครับมุมนี้ มีแต่ดินครับ จะขุดง่ายหน่อย รถไม่ช้ำครับถ้าเจอหินเมื่อไรรถช้ำพี่น้องโอ้โห คนขับนี่งัดระเบิดระเบ้อเลยนี่สะเทือนยันคนขับครับ รับหน้าที่ช่วยกันสองคันพี่น้องทางด้านมุมนี้เหลือไม่เยอะครับ ชมบรรยากาศกว้างๆครับ ดินด้านล่างนี่เกือบหมดแล้วนะพี่น้องเกือบหมดแล้ว โอ้ฝนตกมานี่น้ำเต็มก้นบ่อเลยครับ น่าจะขุดได้ระดับเรียบร้อยนะ โอ้ขุดเสร็จนี่ลูกใหญ่ครับ สวยสดงดงามครับพี่น้อง รถแมคโครนี่เร่งงานสุดๆพี่น้องนะครับเริ่มจี้เข้าหน้าฝนแล้ว เร่งได้เร่งครับ หกล้อวิ่งไม่ได้ก็แมคโครทอยพี่น้อง ทอยอย่างเดียวครับ งานแบบนี้คนขับแมคโครนี่ ถ้าไม่มีรถวิ่งด้วยนี่ถ้าทำงานอย่างนี้ได้น้ำได้เนื้อนะครับนะ ทำงานได้น้ำได้เนื้อนะครับ งานออกงานเดินครับ ชมเสียงปั๊มของเจ้าโกเบโก้ เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม ครับ เสียงปั๊มของ โกเบโก้นี่เป็นเอกลักษณ์ของเขาครับ เสียงไพเราะเพราะหูทีเดียว เดี๋ยวหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์จะพาไปดูเจ้าโกเบโก้ทางด้านล่างพี่น้องนะครับอยู่มุมนู้นครับมุมนู้นครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับ มุมด้านนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนครับนี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับเดี๋ยวพาไปดูเจ้าโกเบโก้ปรับพื้นที่ด้านด้านล่างพี่น้องนะครับไป